One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย
พื้นป่าโกงกางกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ต้องใช้เวลาพลิกฟื้นนานกว่า สิบสาม ปี กว่าที่ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศจะกลับคืนมาดังเดิม สัตว์นานาชนิดต่างเข้าอาศัย พักพิง บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศชายฝั่งทะเลที่นับวันจะหาได้ยากขึ้นค่ะ ต้นโกงกางสองต้นกำลังแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาริมตลิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เกิดขึ้นจากน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงปลูกขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
ท่านก็ทรงมาปลูกต้นไม้ไว้เป็นที่ระลึก พร้อมตรัสไว้ที่ศูนย์ว่าปลูกป่าผืนนี้แล้วต้องให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ด้วยครับ
หากย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ พื้นที่กว่า เจ็ดร้อยแปดสิบหก ไร่ ในตำบลปากน้ำปราณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ เคยเป็นนากุ้งร้าง เสื่อมโทรม จนชาวบ้านนั้นไม่สามารถทำมาหากินได้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จึงมีพระราชดำรัสให้พลิกฟื้นผืนป่าแห่งนี้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ด้วยความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่ทรงห่วงใยต่อวิถีชีวิตที่พึ่งพิงกับป่าชายเลนนะครับ ก็ทรงดำรัสและก็ดำรินะครับ ให้ช่วยกันฟื้นฟูนะครับ ทำให้กรมป่าไม้ยกเลิกสัมปทานในพื้นที่ตรงนี้ และนำเอาเอาพื้นที่ตรงนี้ผนวกเข้าสู่โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ
เพียง สิบสาม ปีเท่านั้นค่ะ นากุ้งร้างก็ถูกพลิกฟื้นขึ้น จนกลายเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้ป่าชายเลน เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของคน หรือที่เราเรียกว่ามหัศจรรย์ป่าคนสร้างนั่นเองค่ะ
ตลอดสองฝั่งเส้นทางการศึกษาธรรมชาตินะคะ เราจะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่า รวมถึงระบบนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์เช่นกันค่ะ อย่างที่นี่นะคะ เมื่อเรามาเราจะเห็นนกกินเปรี้ยว ปูก้ามดาบ ปูแสมค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่เปิดให้ชาวประมงนั้นเข้ามาทำมาหากินด้วยค่ะ
เมื่อก่อนที่ว่ามันก็พอหากินได้ อ่าเป็นบางส่วนที่เขาห้ามกับไม่ห้าม ไอ้ที่เขาห้ามเราอย่าเข้ามา ในสิ่งที่เขาละค่าสงวน มันก็ดีแล้ว สำหรับคนรุ่นหลังมันจะได้หากินกันต่อ
เห็นชาวบ้านและหน่วยงานต่างร่วมแรงร่วมใจดูแลผืนป่าขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอกด Like ใช่เลยให้กับความเสียสละ และความมุ่งมั่นของหลายหน่วยงาน ที่ร่วมพลิกฟื้นป่าโกงกางที่เสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ จนทำให้ศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี ที่อำเภอปากน้ำปราณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลายเป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนได้อีกครั้ง
One News ตรงไปตรงมา